สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หากใครที่เกิดปีฉลูนะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวง สิบสอง นักษัตริย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะต้อนรับตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกคนนะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้ง แล้วขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ว่าจะเป็นนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงาน การเงินนะคะ สุขภาพความรักโชคลาภนะคะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งที่ดีพลังงานด้านที่ใช่ไปนะคะ ยิ้มรับพลังงานที่ดีเนาะอ่ะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตดึงดูดพลังงานด้านที่ดีของคนที่เกิดปีฉลูเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนาะต้อนรับตรุษจีนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วขอให้หมอนะคะ ดึงดูดพลังงานไพ่ขึ้นมาแล้วเปิดอ่านได้เลยนะ เรามาดูกันเลยค่ะ การพยากรณ์การทำนายจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ อ่ะหมอต้องบอกเลยว่า ปีที่แล้วคุณหนักหน่วงมากเลยนะ การใช้ชีวิตนะคะ ปัญหาอุปสรรคเรื่องการงานการเงินต้องฝ่าฟันหรือมีคู่แข่งมาก ในปีนี้ต้นปีเลย มันขึ้นมาชัดเลย คุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในการทำงานอาชีพนะคะ พูดง่ายๆว่าปีนี้จะเป็นปีปีทองของคุณก็ได้ การทำงานทำเงินเริ่มดีขึ้น รู้จักอารมณ์ยักย้ำความชั่งใจหรือการพูดคุยหรือสื่อออกมาในด้วยความชัดเจนในเรื่องการงานสายงานที่ทำอยู่ไม่แบบไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลออนไลน์หรือโลกปัจจุบันที่ทำอยู่เกี่ยวกับงานธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งงานบริษัทนะคะ หรืองานใดได้เสริมนะอาชีพเสริมเนี่ยคุณอาจจะทำงานมากกว่าสองช่องทางเนาะในไพ่ขึ้นมา ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีว่าช่วงเนี้ยคุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เจรจาพูดคุยหรือติดต่อทาบทามค้าขายนะคะ ธุรกิจกิจการในด้านโซเชียลออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะดีในในเดือนนี้ปีนี้นะ สิ่งที่หมอบอกแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรได้รับผลบุญกุศลที่คุณได้กวดสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อุทิศส่วนบุญกุศลหรือแม้การทำบุญทำทานต่างๆเขาได้รับผลบุญในครั้งนี้นะคะ คุณส่งถึงเนาะคุณก็จะเขาก็ส่งเสริมให้คุณด้วยเหมือนว่าดวงเปิดนะคะ โชคชะตาด้านการเงินการงานปังในปีนี้ มีความร่ำรวย มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดี หรือว่าคนที่ไม่ชอบใจใจเราหรือไม่ชอบคอเราในอดีตการนะคะ ที่เราเลิกลาอย่าล้างกันไปหรือบางคนบางกรณีอะค่ะ แบบว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องที่ไม่พูดคุยกันแล้วค่ะ ตัดจบไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆวนกลับมาพูดคุยกับเราหรือขอความช่วยเหลือเราก็เป็นไปได้มาในรูปแบบที่แบบว่ากลับตัวกลับใจเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ พลังงานในด้านการงานค่อนข้างจะดีนะคะลุล่วง ปุโป่งไปได้ด้วยดี แล้วพูดง่ายๆว่าคุณนะเก็บทรัพย์สินเงินทองได้ดีในเดือนนี้ปีนี้นะสิ่งที่หมอบอกการเริ่มต้นใหม่เนี่ยตอนรับตรุษจีนไปเลยค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า เนี้ยมกราไปเป็นต้นไปดวงเปิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ พยายามปฏิบัติเนาะสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรที่คุณทำถูกแล้ว แล้วก็บางคนบางกรณีก็เขาเรียกอะไรนะรู้จักอโหสิกรรมให้กับคนที่ผ่านมาในอดีตแล้วค่ะ มันก็เลยไม่ติดค้างอะไรกันแล้ว เป็นปีที่เริ่มต้นใหม่ได้สวยเนาะหมอต้องบอกเลยสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ มาดูในด้านของ เรื่องการงานของคุณหมอมองว่าไม่ติดขัดอะไรทุกอย่างราบรื่นและดีนะโปรเจกต์อะไรที่หวังอะไรใหม่ๆจะมีคนเข้ามาสนับสนุนหรือ support คุณพูดปุ๊บขอปั๊บได้ปุ๊บอย่างเงี้ยที่หมอบอกนะคะ การงานไปติดต่อปุ๊บดิวปั๊บได้ปั๊บอ่าดิวปุ๊บได้ปั๊บลักษณะประมาณนี้นะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ในเดือนนี้หมอมองว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครมีเรื่องการเกณฑ์ผิดใจการเจ้าชู้นอกใจเนี่ยสามีหรือภรรยาจะปรับปรุงตัวได้ดีขึ้น และเดือนนี้จะมีการ support หรือว่าพูดง่ายๆว่าให้ของกำนัลของขวัญของถูกใจหรือว่าของที่มีมูลค่าไม่ว่าจะเป็นทองเงินก็ได้นะคะ หรือทรัพย์สินที่ดินรวมไปถึงบ้านรถอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่ได้แฟนชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยในเดือนนี้หมอต้องบอกเลยว่าแฟนอาจจะบินมาหาหรือหรือตกลงมั่นหมายนะคะ booking กันไว้แต่งงานก็ได้ที่หมอบอกหรือทาบทามผู้หลักผู้ใหญ่ไว้หรือเอาเงินมาสู่ขอก็ได้นะคะ หอบสินสอดมาสู่ขอเราก็ได้มาแบบว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้ที่หมอบอกบางกรณีสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ มาดูในด้านของเรื่องคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยหมอต้องบอกเลยว่าในในเดือนนี้คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์คนเก่า relax เอ่อไม่ใช่ relax คนเก่าอะ return กลับมาใหม่นะคะ มีการวนกลับมารรู้สึกว่าเกิดการเสียดายการคิดถึงหรือว่าเราไปได้ไกลเรา move on ได้แล้วอยู่ดีๆเขากลับมาเฉยแต่หมอต้องมองเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าเกิดเขาดีเขาปรับปรุงตัว ถ้าเปิดมาในด้านที่ดีที่แบบว่าเอาทรัพย์สินเงินทองให้เราหรือว่าเขาพร้อมที่จะมีเราจริงๆ จดทะเบียนสมรสหรือแม้กระทั่งสร้างบ้านปลูกบ้านให้หรือว่าเอาเงินเอาทองมาให้คุณเนี่ยคุณก็ต้องคิดอยู่ในเกณฑ์หลักว่า ถ้าเกิดเขากลับมาอยู่แล้วเขาปรับปรุงตัวดีขึ้นเขาไม่ทำให้เราอึดอัดไม่สบายใจหรือเสียใจอีกโอเคไหมตกลงไหมแต่มันต้องดูระยะกันก่อนนะคะ เหมือนทิ้งระยะช่องว่างดูกันไปก่อนว่ายังไม่ต้องรีบร้อนถ้าเกิดให้ข้าวของเงินทองเรารับไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่อยู่ด้วยเลยยังไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น เราดูดูไปก่อนบอกขอเวลาก่อนนะคะ ถ้าเกิดเขาจะให้เงินทองก็รับเขาไว้ที่หมอบอก เพราะมันเป็นดวงที่แบบเหมือนว่าได้คนมาหนุนนำหรือส่งเสริมในเรื่องการเงินนะคะ ที่หมอเห็นเนาะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนมาชอบมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นพ่อไม้แม่ร้างหรือว่าลูกเขาเรียกอะไรนะบอกว่ารุ่นลูกก็ได้ที่หมอบอกค่ะ เด็กอายุน้อยมาชอบมาก อายุมากมาชอบก็ได้ที่หมอบอกเป็นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ พูดอะไรทำอะไรเป็นคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวเก่งรักสวยรักงาม แล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าอารมณ์สุนทรีอะค่ะในช่วงนี้เนาะทำอะไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดูหน้าตามีน้ำมีนวลอิ่มใจนะคะ ลักษณะประมาณนี้มีความสุขก็ได้ มันจะบ่งบอกถึงการงานการเงินที่ดี หรือว่าบางทีอาจจะมี คนที่เข้ามาให้เราได้เลือกจริงๆก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนแรกอยู่คนเดียวตอนนี้เหมือนมีความพร้อมที่จะมีคู่คุณพร้อมที่จะพูดคุยได้เลยนะสิ่งที่หมอบอกอาจจะเป็นปีที่เหมาะสมกับการมีคู่ของคุณก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูเนาะอ่ามาดูในด้านของ โชคลาภนะคะโชคลาภหมอบอกแล้วได้มาจากคนรักคู่ครองนะคะแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะทำงานเก่งมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นการเงินเข้ามาได้หลากหลายช่องทางเป็นปีที่ร่ำรวยหรือจับทรัพย์ก็ได้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูหมอต้องบอกเลยว่าดีมากนะคะไม่มีอะไรที่ไม่ดีเนาะสิ่งที่หมอเห็นชัดแล้วก็เป็นคนที่รักความเขาเรียกอะไรความระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสะอ้านนะคะไปไหว้เลยนะศาลเจ้าเหมือนกันค่ะขึ้นมาชัดเพราะปีนี้เป็นปีต้อนรับตรุษจีนแล้วเนาะปีใหม่จีนที่หมอบอกค่ะตรุษจีนไปทำความสะอาดบ้านช่องเรียบร้อยนะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครที่เคย บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะขึ้นน้ำขึ้นอะไรท่านให้เรียบร้อยแล้วเคยคิดที่บอกจะปฏิบัตินะคะทำอะไรก็ทำให้ท่านนะบทสวดก็ทำเหมือนปกติที่หมอบอกนะคะแต่พยายามทำบุญทำทานแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบริจาคน้ำเปล่านะคะอาหารเครื่องดื่มให้กับคนที่ยากไร้จะดีกับตัวคุณนะคะในเดือนนี้มีทรัพย์รับทรัพย์ดีและพูดง่ายๆบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยให้โชคให้ลาภนะคะคนรักคู่ครองให้โชคให้ลาภที่หมอบอกยวดยานพาหนะเป็นไปได้ค่ะแล้วก็มาดูในด้านของสุขภาพนะคะต้องระวังนิดนึงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเวลานอนแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกหรือหายใจไม่ออกเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะอากาศหนาว ต้องทาวิกมั่งนะคะหรือบางคนต้องมีเขาเรียกอะไรบาล์มติดตัวไว้หรือทากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวลักษณะประมาณนี้ในด้านสุขภาพต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ใครที่เกิดเขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเราเขาก็จะแพ้ภัยไปนะคะขอให้คุณยิ้มรับวันใหม่พลังงานที่ด้านที่ดีนะคนที่เกิดวันปีฉลูนะคะเป็นปีที่ดีในปีนี้เลยเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายนะคะถ้าเกิดเราใจร้อนอารมณ์ร้อนก็ยับยั้งชั่งใจมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคิดพิจารณาดีๆนะคะจะโพสต์ลงโซเชียลออนไลน์ก็ย้ำคิดย้ำทำอันไหนไม่ดีไม่สมควรก็ไม่ควรจะไปพูดไปกล่าวเดี๋ยวอะไรที่คนเขาทำเราไม่ดีเขาก็จะได้รับผลกรรมกรรมนั้นมันก็จะตามสนองเขาเองนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะหมอนิ่มขอให้คุณนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะพบเจอคู่ที่ใช่สินเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะรวยๆปังๆนะคะปีฉลูขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ